อยู่กันในช่วงที่สองกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ค่ะเราจะมาเปิดสายหน้าไมค์กันนะคะท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากได้คำแนะนำหรืออยากจะปรึกษาในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยบ้านต้อนรับตรุษจีนรับเทศกาลปีใหม่ของชาวจีนนะคะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่แบบไม่อยากโทรเข้ามาหน้าไมค์ เขินอายนะคะก็สามารถฝากคำถามส่งข้อความมาได้ที่ เอ็น วี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่หกสี่สองสองสามสาม ค่ะพิมพ์ เอ็น วี นะคะเว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่หกสี่สองสองสามสาม แต่ถ้าอยากได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะอาจารย์คะเมื่อช่วงที่แล้วเราทิ้งกันไว้
อืม
ในเรื่องของการต้อนรับการจัดบ้านต้อนรับตรุษจีนอาจารย์ก็บอกในเรื่องเบื้องต้นไปแล้วแล้วอาจารย์บอกว่าช่วงนี้จะมาเจาะรายละเอียด
อือฮึ อ่า
รายละเอียดสำคัญเลยในช่วงตรุษจีนควรจะจัดควรจะแต่งตรงไหนคะอาจารย์
อันดับแรกนะคะก็บอกว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยต้องต้องเป็นเทศกาลที่แสดงถึงความกตัญญูด้วยนะที่ชัดเจน
ค่ะ แต่ชาวจีนเขาถือมากเลยนะคะอาจารย์เรื่องกตัญญู
ใช่ นะเทศกาลตรุษจีนนะคะเปรียบเสมือนเทศกาลที่แสดงถึงความกตัญญูนะคะทั้งกับบิดามารดาก็ดีนะคะการรักใคร่สามัคคีปรองดองกันในหมู่ญาติพี่น้องสายเลือดวงตระกูลและเหล่าแซ่ทั้งหลายนะคะแล้วก็รวมไปถึงความรักความกตัญญูและรู้คุณถึงเทพเจ้าเซียนนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจีนนั้นมีความเชื่อแล้วก็นับถือศรัทธากันด้วยเพราะฉะนั้นมุมแรกๆเลยที่เราจะต้องสำคัญเลยนะคะมุมแรกคือการเงินต้องจัดให้ดีเพื่อเตรียมรับทรัพย์ในเทศกาลตรุษจีน
อืม อืม มุมการเงินก็คือที่เป็นเก้าช่องอันนั้น
ถูกต้องมุมที่สองก็คือมุมครอบครัวค่ะเพื่อความรักความสามัคคีในครอบครัวเพื่อที่จะไม่ทำร้ายกันชั่วลูกชั่วหลานค่ะ
อืม ค่ะเอาสองมุมนี้ไว้ก่อนก็คือมุมการเงินกับมุมครอบครัวควรจะจัดควรจะแต่งงานเดี๋ยวเรามาเจาะลึกแต่ว่าเรามารับสายหน้าไมค์กันก่อนเลยค่ะเป็นคุณชุติการจากนราธิวาสนะคะสวัสดีค่ะคุณชุติการ
อ่า
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชุอ่าคุณชุติการรบกวนพูดเสียงดังนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้ยินเลย
สวัสดีค่ะไม่ได้ยินเหรอคะ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าพี่อยากถามว่าตีจู้นั้นต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันไหมคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้สำเนียงแบบนี้คนเหนือแน่ๆเลย
ไม่ใช่คนใต้แน่ๆเลย
ไม่ใช่ค่ะคนจีนค่ะ
<laughs> นึกว่าเหนือสุไหงโกลกอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ในเรื่องของการถวายจอกน้ำนะคะหรือจอกน้ำชาเจ้าที่ถ้าเราทำธุรกิจค้าขายยิ่งต้องสำคัญว่าควรเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
จ้ะ
อืม
อ๋อไม่ค่ะนี่ไม่ได้ไม่ได้ค้าขายค่ะ
แต่ถ้าเรา อ่าถ้าเราเป็นบ้านอาศัยนะคะถ้าเราเป็นบ้านอาศัยเนี่ยจริงๆแล้วนะคะดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนถวายทุกวันค่ะ
อืม
เช่นเราไหว้ตอนเช้าตั้งจอกถวายเจ้าที่ติจู้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
พอตกเย็นไปเราก็นะคะเอ่อเอาวางตั้งไว้เลยพอเช้าขึ้นมาปุ๊บเราก็ขอลามาแล้วก็ล้าง
เออก็อาจารย์คะขอถามอีกสักนิดหนึ่งคือว่าเวลาเราตั้งน้ำมันต้องจุดธูปไหมคะ
จุดสิจ้า
ไม่จุดเดี๋ยวเจ้าที่จะรู้ได้ยังไง
อ๋อ ที่สงสัยอยู่ค่ะ
จุดสิจ้าการจุดธูปเปรียบเสมือนการใส่รหัสไปรษณีย์นะคะ
อื
อ๋ออาจารย์คะถ้างั้นขอถามอีกนิดนึงที่ว่าอาจารย์โชคดีบอกว่าเปลี่ยนน้ำหิ้งพระทุกวันแล้วต้องจุดธูปไหมคะ
ม
การไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะคะจริงๆแล้วถ้าดีที่สุดควรจุดธูปเพราะอะไรรู้ไหมคุณชุติ
อืม
อ๋อ
การ
ค่ะ
การจุดธูปนะคะไม่ว่าจะไหว้หน้าพระก็ดีเจ้าที่หรือติจูเอียะก็ดีเป็นเปรียบเสมือนการถวายเครื่องหอมของหอมก็
ค่ะ
อืม
จะทำให้เราเนี่ยขอพรในเรื่องของครอบครัว
อ๋อ ค่ะ
ความรักบริวารเนี่ยได้ดีด้วยนะคะไม่งั้นเขาไม่ทำธูปไม่จุดหรอก
ค่ะ คือว่าสงสัยมานานแล้วค่ะว่าอยากถามสักคำค่ะ
ได้เลยนะคะไปทำตามนี้ค่ะเราจะได้ถวายของหอมเครื่องหอมเวลาที่คนอยู่ในบ้านได้กลิ่นตรงนี้ก็จะระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
อ๋อเปลี่ยนน้ำทุกวันต้องจุดธูปทุกวันใช่ไหมคะ
อืม
ใช่จ้ะ
อืม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณชติการ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้เราทิ้งกันไว้
อืม
ในเรื่องของการจัดมุมของบ้านอาจารย์ก็บอกเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็มุมครอบครัว
ใช่
ไปที่มุมการเงินกันก่อนค่ะอาจารย์ต้องจัดยังไงต้องแต่งยังไงเอาอะไรมาเสริมหรือเปล่า
อ่าในมุมการเงิน ในมุมการเงินของบ้านนะคะเมื่อเราเดินเข้าไปมุมแรกขวามือน่าจะจำกันได้แล้วล่ะนะคะมุมแรกขวามือเนี่ยเราควรจะต้องจัดนะคะให้มีความสมบูรณ์แบบแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดไหนๆก็เป็นช่วงวาระที่เราจะไหว้ตรุษจีนแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ควรจะจัดบ้านก่อนเลยเพื่อเป็นการต้อนรับ อย่างที่บอกว่าในมุมการเงินเนี่ยสิ่งไหนก็ตามที่เราเก็บไว้แล้วสะสมไว้แล้วรกนะคะจนจะกลายเป็นกองขยะกระดาษกองขยะหนังสือหรืออะไรก็ตามนะคะก็ควรจะรีบเคลียร์ออกไปนะตอนนี้การเงินของคุณจะได้รับมาแบบไม่ต้องเป็นภาระตามหลังค่ะ
อืมค่ะ
อ่ามุมที่สองก็คือเรื่องของมุมครอบครัว
ค่ะ
เดินเข้าบ้านไปมุมซ้ายมือแรกนะคะมุมครอบครัวมุมสมรสหรือมุมผู้หญิงนะคะมุมนี้เนี่ยก็ควรจะต้องจัดโดยที่พยายามที่จะจัดโดยเคลียร์ของที่มีคม ของที่มีรูปทรงแบบลักษณะแหลม
เป็นเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เหมือนอ่าเหมือนหอกเหมือนดาบเหมือนมีดเหมือนอะไรแบบนี้เนี่ยเคลียร์ออกให้หมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีฟูกมีเบาะมีที่นั่งนั้นก็ควรจะเปลี่ยนผ้าปูใหม่เปลี่ยนปลอกหมอนเปลี่ยนหมอนอิงใหม่นะคะหรือทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยมุมครอบครัวของคุณนั้นก็จะเป็นมุมที่คนในครอบครัวนะคะมีความสุขร่วมกันอ่า
อืม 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 อื ม
เนี่ยเป็นสองมุมสำคัญเลยเป็นการต้อนรับช่วงเทศกาลตรุษจีน
อาจารย์คะแล้วสมมติแบบอ๋อบางคนเป็นปีชงปีเนี้ยถ้าจะแบบเอาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาวางไว้ในมุมไหนมุมใดมุมไหนได้ไหมคะอาจารย์
อืม อ่าถ้าเป็นปีชงนะคะในกรณีนี้เนี่ยก็ต้องรู้ด้วยว่าคุณเนี่ยชงอยู่ในปีนักษัตริย์อะไร
อืม
นะคะอันดับแรกก่อนที่จะแก้ในเรื่องของบ้านการว่าการที่คุณนั้นอยู่ในนักษัตริย์ที่เป็นปีชงก็ต้องควรไปแก้ชงก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
การไปแก้ชงการไปไหว้ที่ศาลนะคะหรือว่าไปที่วัดเหล่งยี่นะคะการไปแก้ชงตรงนี้เนี่ยจะเป็นการขจัดปัดเป่า เคราะห์ร้ายหรือความโชคร้ายต่างๆออกไปโดยไปไหว้ขอกับเทพเจ้าไทสวยเอียะนะคะ
อืม
เทพเจ้าไทสวยเอียะนั้นเป็นเทพเจ้าประจำปีนักษัตริย์มะเสงปีนี้นะคะแล้วเป็นงูน้ำด้วย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณไปไหว้แล้วก็ปัดในเรื่องของการแก้ชงแล้วนะคะก็ให้ไปไหว้เทพเจ้าไทฉิงเอียะต่อเลยเพื่อเป็นการขอโชคและขอความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ
อืม ค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมท่านไหนต้องการคำปรึกษาหรือว่าอยากได้คำแนะนำในการจัดบ้านต้อนรับตรุษจีนนะคะซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ของคนจีนไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะคนไทยที่เป็นคนไทยที่ไม่มีเชื้อสายจีนก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะเพื่อที่จะปรึกษาในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยบ้านนะคะก็โทรมาที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หรือจะฝากคำถามไว้ที่โดยการส่งข้อความเข้ามานะคะโดยการพิมพ์ เอ็น วี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่ หก สี่ สอง สอง สาม สาม ค่ะ เอ็น วี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่ หก สี่ สอง สอง สาม สาม นะคะนอกจากอาจารย์คะนอกจากจะมุมการเงินกับมุมครอบครัวแล้ว
อือหือ
มีมุมไหนที่จะต้องจัดอีกไหมคะ
เอ่อก็คือมุมที่คุณวางจิตุเอียะวางเจ้าที่นะคะหรือว่าการจัดพระนั่นเองหน้าพระนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการไหว้นะคะหนึ่งเจ้าที่ติจูเอียะสองไหว้ดินฟ้าเทวดาหน้าบ้านนะคะสามไหว้บรรพบุรุษนะคะที่เอ่อเสียไปแล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงถ้าบ้านนั้นเนี่ยมีหน้าพระหิ้งพระคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจัดวางไหว้ด้วยนะคะเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องให้
อืม ค่ะ อืม
มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาด้วยร่วมกันไปนะคะเป็นลักษณะนี้
อืม ค่ะอาจารย์คะแล้วในการไหว้ไหว้ตี่จูเอี๊ยะเมื่อกี้ที่ที่คุณชุติการสายหน้าไม้ถามเนี่ย
อืม
ก็คือว่าจะต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันแล้วของเส้นไหว้แบบพวกขนมนมเนยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนไหมคะอาจารย์
อืม เอ้าต้องเปลี่ยนสิ
เปลี่ยนทุกวันด้วยเหรอคะ
คืออย่างนี้นะคะถ้าเป็นกรณีของการไหว้เจ้าที่นะคะการไหว้เจ้าที่การไหว้ติตุเอียทั่วไปนะคะถ้าเกิดว่าเราถวายจอกน้ำหรือว่าถวายน้ำชาแล้วนะคะและเราถวายผลหมากรากไม้นั่นหมายความว่าเอ่อเมื่อพ้นหมดหนึ่งวันก็สามารถที่จะลามาเพื่อแจกจ่ายหรือว่ารับประทานเองก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งของที่วางไว้ไหว้นั้นนะคะเป็นชนิดที่เรียกว่าเป็นของเก็บได้นานเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเอ่อของแห้ง
อืม ค่ะ
นะคะหรือว่าพวกฟักเขียวฟักทองซึ่งจะมีการเก็บได้ค่อนข้างนานมากเพราะว่าเขามีผิวเปลือกที่ป้องกันความชื้นได้ดีอยู่แล้วเนี่ยก็วางไว้จนกว่าจะฝ่อจนกว่าจะมีลักษณะของความหดหรือว่าดูแล้วไม่สวยงามแล้วเนี่ยมีเชื้อราหรือมีอะไรเนี่ยก็ลาออกได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นขนมเขาจะนิยมไหว้กันเฉพาะวันที่เป็นวันพระจีนนะ
ฟักทองฟักอืม อืม ค่ะ
สมัยนี้นะคะ
ก็จะมีพวกขนมเข่งปะคะอาจารย์ที่เคยเห็นหรือว่านี่เขาไหว้ในช่วง
อ่าขนมขนมเข่งเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไหว้ได้เพียงแต่ว่าถ้าไม่ใช่ช่วงนอกเทศกาลเนี่ยอาจจะหายากหน่อยแต่เป็นเป็นวันพระจีนนะคะตามเยาวราชหรือชนะทาวบ้านเราเนี่ยก็สามารถหาได้ตลอดละ
วันไหว้ อืมใช่ค่ะ
หาได้เรื่อยๆนะคะขนมเข่งขนมเทียน
แทบจะมีทุกวันเลยค่ะ
ขนมโก
ค่ะ
อะไรพวกนี้ขนมปุยฝ้ายนะคะหรือว่าขนมถ้วยฟูบ้านเรานี่แหละ
อืม อืม
นะคะก็สามารถที่จะหามาแล้วก็ไหว้ได้ในทุกวันพระจีนค่ะ
ค่ะแล้วนะคะและในมุมเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าในมุมของที่ตั้งพระแล้วก็ติจูเอียะเราพูดถึงเรื่องติจูเอียะไปแล้วมุมของการตั้งพระค่ะ
อืม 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 ในเรื่องของการวางนะคะแล้วก็ประดิษฐานอัญเชิญพระพุทธรูปนะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นหน้าพระหิ้งพระเนี่ยลักษณะการจัดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสามรูปแบบ
ค่ะ
นะคะรูปแบบแรกก็คือรูปแบบทรงภูเขา นะคะรูปแบบทรงภูเขาก็คือเป็นลักษณะสามเหลี่ยมอย่างนี้เลย
ค่ะ
อ่ารูปแบบทรงภูเขา
อันนี้คือคืออะไรคะ
คือการจัดวางลักษณะแบบนี้เช่นนะคะพระประธานองค์ที่หนึ่งอยู่อย่างนี้อ่าองค์ที่สองอยู่อย่างนี้ที่สามเนี่ยอย่างนี้
อ๋อ อันนี้คือแนวนอนหรือแนวตั้งนะคะอาจารย์
อันนี้เป็นแนวตั้งจ้ะนี่เขาเรียกว่าการจัดลักษณะแบบทรง
อ๋อก็คือเป็นเป็นเก้าอี้ลัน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 ลงมาอ๋อ
อ่าใช่เป็นโต๊ะหมู่นะคะอันนี้เรียกว่าลักษณะการจัดทรงแบบภูเขานะคะอีกกรณีนึงก็คือจะเป็นลักษณะจัดแบบซ้ายไปขวาหรือว่าขวาไปซ้ายนะคะ
ค่ะ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแตกต่างกันไหมคะอาจารย์
ก็คือเรียงตามสูงต่ำตามลำดับ
ความความหมายจะแตกต่างกันไหม อันไหนดีกว่า
ก็ด้วยส่วนหนึ่งก็ด้วยส่วนหนึ่งอยู่ที่พื้นที่คือบางคนเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะจัดสรรพื้นที่หรือว่าติดหิ้งได้หรือว่าวางโต๊ะหมู่ได้ก็อาจจะเป็นที่ต้องใช้ในเรื่องของการจัดแบบเรียงตามลำดับเอา
อืม อืม
นะคะ
เดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ก่อนเรามารับสายหน้าไมค์กันต่อค่ะอาจารย์ เป็นคุณนันจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะคุณนัน คุณนันได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้มีคำถามอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณนันได้ยินไหมคะ คุณนันได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญถามเลยค่ะ
ค่ะจะถามอาจารย์ว่าประตูหลังบ้านสองบานเนี่ยมันอยู่ตรงกัน ควรจะแก้ไขยังไงคะ
ง่ายที่สุดคือเอามูลี่มาบังตาเพื่อพรางความเป็นช่องประตู
อืม
อันนี้คือง่ายสุดนะ
ค่ะ
แต่ถ้ายากกว่านั้นคือปิดเลยทุบทิ้ง
บุกทีไปเจาะมันรูประตูใหม่
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าโดยหลักนะถ้าถ้าในหลักของวังนะคะวังอยากให้เราเริ่มต้นการปรับฮวงจุ้ยและแก้ฮวงจุ้ยจากการทำให้ง่ายที่สุดไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบนความเป็นจริงเนาะการเจาะการทุบการสกัดเนี่ยความเสียหายของโครงสร้างของบ้านก็จะเกิดขึ้นจะทำให้อายุความแข็งแกร่งของบ้านเนี่ยสั้นลง แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงมากด้วย
ค่ะ
จริงไหม
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือพื้นที่ของบริเวณที่คุณ นันอยู่เนี่ยเป็น สุราษฎร์ซึ่งใกล้กับทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีการทุบนะคะหรือมีการรื้อการสร้างการทำอะไรใหม่เหล็กเส้นของเราเนี่ยก็จะมีปัญหาง่ายกว่าท้องถิ่นอื่นๆเขาเพราะว่ามันมีเรื่องของไอเค็มไอเกลือ
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็พื้นที่สุราษฎร์นี่อยู่ช่วงไหนอยากรู้นี่
อยู่ในอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองเลย
อ๋อเจริญแล้วนะอยู่อำเภอเมืองนะ
แสดงว่าก็ไม่ติดทะเล
ไม่ติดแต่ว่าก็ห้อมล้อมทะเลเลยนะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นวิธีแบบนี้นะคะคุณนันให้ใช้วิธีว่าหามูลี่นะคะหามูลี่ที่ไม่ได้เกะกะหรือว่าเดินผ่านลำบากเนี่ยนะคะเอามาบังไว้ในประตูที่เป็นประตูชั้นใน คือบ้านคุณนันมีประตูด้านหลังเนี่ยสองบานตรงกันอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะด้านหนึ่งจะออกโรงรถและอีกด้านหนึ่งจะออกไปซักผ้าลานลานซักอะค่ะ
อ่า
อ๋อ
ให้เอาบังที่เป็นลานที่จะออกไปลานซักล้าง
อ๋อค่ะ
อ่าเอาพรางไว้หรือถ้าปกติเราไม่ได้ใช้ตลอดเวลาหรือว่าเราปิดได้ก็ปิดไปโดยมีมู่ลี่นั้นบังพรางความเป็นประตูด้วยเช่นกันค่ะ
อื ม
อันนี้ก็จะช่วยไปแก้ในเรื่องของเงินทองแต่ไอ้ไอ้ไอ้ประตู
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าเก็บเงินไม่ได้เลย
นั่นน่ะเด็และไอ้ประตูที่บอกว่าประตูเข้าออกทางทางเอ่อที่จอดรถหรือโรงรถของคุณนันเนี่ยนะข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเป็นประตูเสียเปรียบ
ค่ะ
อ๋อ
ประตูเสียเปรียบเพราะมันเจาะอยู่ด้านข้างใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าถ้าเทียบแล้วกับประตูถ้าเทียบกับประตูหน้าบ้านแล้วมันเหมือนกับมันเจาะอยู่ด้านข้างๆบ้านเราอย่างนี้ใช่
มันมันอยู่ด้านข้างหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหมคะ เอ่อตรงนี้เป็นประตูเสียเปรียบเพราะฉะนั้นควรปิดให้ตลอดเวลาถ้าเราไม่ได้เปิดใช้ออกจริงๆนะให้
อืม
อ๋อ
ปิดไว้นะคะจะใช้จะเข้าจะออกก็ค่อยเปิดเพราะว่าประตูบานนี้เป็นประตูที่ทำให้เรานั้นเวลาที่จะพูดคุยอะไรกับใครรับปากใครตกลงอะไรกับใครก็มักจะทำให้เราเนี่ยเสียมากกว่าที่จะได้กำไรจากเขาค่ะ
อื
ใช่เลยล้มเหลวทุกครั้งที่เขามาติดต่อที่บ้าน
ม
สมน้ำหน้าค่ะ <laughs> เอาไม่ใช่นะ
โอ้ย ก็ต้องไปแก้ก่อนนะคะคุณนัน
ค่ะ
อ่า ก็แก้แก้ด้วยการติดมูลลี่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ง่ายที่สุดนะคะไปแก้ตามนี้ดูก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพอหลังตรุษจีนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนันค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ อ่า
แต่ก็มีหลายบ้านนะคะจะมีปัญหาอย่างเงี้ยเรื่องประตูตรงกันนะคะ
คือบางทีการดีไซน์บ้านเนี่ยสมัยนี้มันก็จะเกิดประตูที่เจาะด้านข้างอย่างเงี้ยเยอะเพราะว่าเพื่อความสะดวกในการเข้าออกลงรถ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
นะเขามองว่าพอจอดรถเสร็จปุ๊บก็สามารถเข้าบ้านได้เลยใช
ลงรถปุ๊บก็ไม่ต้องเดินย้อนกลับมาก็เข้าบ้าน่นั้นข้างๆได้เลย
เพราะว่าเผื่อกรณีของการถือข้าวของอะไรเงี้ยจะลำบากใช่ไหมคะบางคนอาจจะต้องเดินอ้อมมาเพื่อเข้าประตูหน้าบ้าน
ค่ะ
อ่ากรณีที่สองก็คือเวลาที่เราจะเดินทางไปไหนเนี่ยเราเดินออกมาจากบ้านปุ๊บก็ใกล้เลยใกล้รถเช่นกัน
อืม
ซึ่งการดีไซน์บ้านแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะออกแบบมาแบบนี้แต่ถ้าเป็นพอเป็นในหลักฮวงจุ้ยแล้ว
อืม
การที่มีประตูด้านข้างของตัวบ้านแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นมุมเสียเปรียบ
อ๋อ
ถ้าเราเดินเข้าบ้านแล้วประตูด้านข้างแบบนี้มาอยู่ด้านซ้ายเราเดินเข้าประตูอยู่ด้านซ้ายแบบนี้ก็คือการเสียเปรียบและความไม่มั่นคง
อืม
ในหน้าที่การงานชื่อเสียงตำแหน่งงานนะคะแล้วก็ความมั่นคงทางธุรกิจแต่ถ้าประตูด้านข้างมาอยู่ทางด้านขวาแบบนี้ก็จะหมายถึงความไม่มั่นคงในเรื่องของการหาเงินหาทอง
ค่ะอืม
อืมจะเป็นลักษณะนี้
ท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังจะสร้างบ้านก็ประตูข้างบ้านถ้าไม่มีก็จะดีกว่ามีแค่ประตูทางเข้าแล้วก็ประตูหลังบ้าน
อืม อ่าให้มันชัดเจน
แล้วหน้า แล้วก็ห้ามตรงกันด้วย
ใช่ค่ะ
คนจะเยื้องๆกันอยู่นิดนึงนะคะในช่วงหน้าค่ะเรายังจะมาเปิดรับสายหน้าไมค์กันต่อนะคะท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะโทรมาสอบถามหรือว่าอยากจะได้คำแนะนำในการจัดฮวงจุ้ยบ้านต้อนรับตรุษจีนรวมไปถึงการจัดฮวงจุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้อนรับตรุษจีนนะคะก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หรือว่าอยากจะฝากคำถามฝากข้อความนะคะก็พิมพ์ เอ็น วี ตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่หกสี่ สองสองสามสาม ค่ะ เอ็น วี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่หกสี่ สองสองสามสาม ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ